โรงเรียนบ้านสหกรณ์ ตั้งอยู่เลขที่ แปดทับสาม หมู่ สี่ ตำบลกรูด อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต สอง จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสอง คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยการนำของนางอรอุมาสังงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสหกรณ์
โรงเรียนบ้านสหกรณ์เริ่มดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้กระบวนการขับเคลื่อนการทำงาน K Student Model เคียงคู่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
การทำงาน K Student Model S Sufficiency น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการสู่การเรียนการสอน การบริหารจัดการของโรงเรียน รวมทั้งวางแผนการจัดกิจกรรม การเรียนการสอน เพื่อการสร้างภูมิคุ้มกันต้านยาเสพติด โดยยึดหลักกลยุทธ์สี่ต้อง ต้องมียุทธศาสตร์ มีระบบ มีแผนงาน มีเครือข่ายสองไม่ ไม่ปกปิดข้อมูล และไม่ผลักปัญหา T Technology การใช้เทคโนโลยีบริหารจัดการ โรงเรียนนำการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ส่งเสริมการเรียนรู้ ให้นักเรียนรู้จักใช้ระบบอินเทอร์เน็ตสำหรับสืบค้นข้อมูล ความรู้ต่างๆ U Unity สามัคคีคือพลัง โรงเรียนมีการสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สู่ความเป็นตัวตน โดยยึดหลักที่ว่า สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุขอย่างยั่งยืน D Decide การตัดสินใจอย่างมีเหตุผล โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้และมีคุณธรรม ด้วยสี่มาตรการคือ หนึ่ง มาตรการป้องกัน สอง มาตรการค้นหา สาม มาตรการรักษา และ สี่ มาตรการเฝ้าระวัง โดยการลงมือทำผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิ เช่น กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมการแสดงออกวันสำคัญ E Environment สิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย สะอาด ร่มรื่น ส่งเสริมการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในที่มีความพร้อมและมีประสิทธิภาพอยู่เสมอ สนับสนุนผู้เรียนให้ได้เรียนรู้ตามความสนใจอย่างมีประสิทธิภาพ N Network เครือข่าย โรงเรียนบ้านสหกรณ์มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิด ข้อมูลข่าวสาร ประสบการณ์ และร่วมกันตรวจสอบแหล่งความรู้ที่มีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง T ทีม การสร้างทีมงาน ดึงการมีส่วนร่วมของทั้งบุคลากรและนักเรียน เพื่อช่วยกันปฏิบัติงานให้ประสบความสำเร็จ บรรลุตามวัตถุประสงค์
จากการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านสหกรณ์ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปัจจุบัน ผลการป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนพบว่านักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีภูมิคุ้มกันในการป้องกันปัญหายาเสพติด และมีความตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุขส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านสหกรณ์ทุกคนปลอดยาเสพติดและอบายมุข
สหกรณ์ไว้ใส ห่างไกลยาเสพติด ไม่ใกล้ชิดอบายมุข โดยใช้กระบวนการขับเคลื่อนการทำงาน K Student Model เคียงคู่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน